สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอัน แกงหน่อไม้ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งดู พริก บวบ มีบวบนำ กะอันนี้เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดเข็มทอง ผักชะแงะ ผักชะแงะหรือผักขะแยะก็ได้ แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะ อันนี้มีอันผักขะแยง ผักขะแยงบ้านเฮา แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้นี่ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ก็ถ่ายให้เบิ่งดูเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้ อายิโนโมโตะ <laughs> คือแป้งนัว คนมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ก็คือปลาแดกพระเอกของเฮา ปลาแดกยี่ห้อนี้อร่อยสุดละเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปข้างนอกมากะไปซื้อหน่อไม้ไว้ แล้วกะต้มเอาไว้ <coughs> มื้อนี้ว่าสิแกงตอนกลางเว็น แต่กะบ่มีเวลาเนาะ มัวแต่เฮ็ดงานหลายๆ หลายอย่าง ก็เลยมาแกงเอาตอนแลงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอเค ตอนนี้กำลังต้มกระดูกหมู กระดูกหมูอ่อนละ บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่น้อยเดียวพอ เพิ่มความนัว โอเค นี่กระดูกหมูเฮากำลังต้มฮ้อนๆ เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อน ตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปขยี้น้ำยานางเนาะ น้ำยานางบ้านเฮาเองเด้อ อยู่ริมรั้วนี่หาก็ไปเอามาเมื่อกี้นี่เอง นี่อันนี้น้ำยานางเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ กำบักใหญ่ๆ ใส่หลายๆ มันเป็นสมุนไพรเนาะ เนี่ย ผู้ใดอยากได้อะเด้อ ผู้ใดที่บ่มีค่ะ เขาเอิ้นว่าแม่มมา เดี๋ยวสิส่งไปให้เด้อ หลายอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย ยามนี้แฮ่งหลาย อยู่ในริมรั้วนี่ บ้านเจ้านายนี่ล่ะ สะออนมันหั้นนะ ความจริงหน่อไม้เฮาก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่า คือเห็นนะเนาะ เห็นมันงามดีอะนะ ก็เลยเก็บมาเกือบกะละมังหนึ่งนี่ กำบักใหญ่ๆ หนึ่งนี่ เห็นบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่เฮาปรุง ตอนนี้เฮาขอเวลาไปขยี้นี่ก่อน แล้วก็ตำข้าวเบือเนาะ ว่าแต่ข้าวเบือเฮาอยู่ไสวะ นี่ น้ำข้าวเบือ หรือว่าเขาเอิ้นว่าข้าวเบือเนาะ ข้าวสารที่เฮาแช่น้ำหั้นนะ เขาเอิ้นว่าข้าวเบือ ข้าวเบือบ้านเฮา เดี๋ยวขอโตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิไปขยี้น้ำยานาง แล้วก็ตำพริกใส่ เดี๋ยวไปดูตอนขั้นตอนที่เฮาปรุงเนาะ แล้วก็ตอนกินเลย มาเบิ่งตอนที่เฮาปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถนัดทางนี้นะจ๊ะ นี่เลย เห็นอยู่บ่ สองບ່ວງใหญ่ๆ ບ່ວງຈອງเด้อ เขาเอิ้นບ່วงจอง ບ່ວงใหญ่นี่ ບ່ວงตักอาหาร ชิมกันนิดนึง อีกครึ่งບ່ວง นี่ ซูมเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เยี่ยม โอเค เสร็จแล้ว แล้วเติมแป้งนัวลงไป ผงนัวลงไปพี่น้อง ผงนัวนะจ๊ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง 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 โอเค เห็นบ่หั่น ກ້ອງບໍ່ໂຟກັສปานใด โฟกัส <laughs> โอเค ได้ละ นี่ ພໍສ່ຳນີ້ ขั้นตอนแล้วก็ใส่นี่ลงไป นี่จ้า <coughs> ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ใส่บดลงไปก่อนเนาะ เยอะๆๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่เห็ดลงไป แล้วก็ค่อยๆ ตามไปทีละอย่าง ทีละอย่างไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิใส่พร้อมกันเลยบ่ได้ <coughs> ขอโทษพี่น้อง เมื่อกี้ได้ไปสำลักน้ำ <laughs> สำลักน้ำเมื่อกี้นี้ กินน้ำลงไปนะคะ สำลักน้ำ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็ใส่เกลือจ้าพี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่เกลือ ใส่เกลือลงไป รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งเราก็ค่อยอันนั้นนะ ค่อยเติมเห็ดเข็มทองลงไป จักหน่อยกัน ชิมกันนิดนึง ใช้ได้ ใช้ได้ แซ่บ นี่เห็นบ่ เดือด ปบปบ เดือดไป แล้วเราก็คนตรงก้นมันน่ะ เดี๋ยวมันจะติดเนาะ เดี๋ยวมันจะติดหม้อ ติดก้น <coughs> ติดก้นหม้อ นี่จ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาเป็นจั่งใด ตาแซ่บอยู่บ่น้อ เห็นแกงหน่อไม้แล้วก็คิดฮอดบ้านเฮา นี่กระดูกหมูเห็นไหมคะ โอเค กำลังเดือดร้อนๆ อยู่เลย เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป เห็ดหอม ลงไป โอเคจ้า เดี๋ยวเราก็ปรุงรสอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชิม ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเนาะพี่น้อง บ่เคยใส่เลยในครั้งแรกในชีวิต แกงหน่อไม้ใส่น้ำปลา ส่วนหลายเขาใส่เกลือเอากับปลาแดก แล้วก็แป้งนัวแล้วเลย แต่วันนี้เห็นเขาใส่กัน ก็เลยอยากใส่ ชิมฮู้เรื่องอยู่บ่นี่ ยอด ไปดูขั้นตอนใส่ผักขะแยะลงไป นี่ใส่เลย แล้วก็นี่ใส่เลย เป็นจั่งใด หลายบ่ เป็นจั่งใดพี่น้อง ใส่ลงไป เดือด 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 เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วการแกงหน่อไม้เฮาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาไปกินเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮากินเนาะ สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกัน มีแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้ นี่ซุปมะเขือ ผักกระป่นมะเขือเมื่อกี้นี้เอง หากะแล้ว อันนี้ข้าว ข้าวขาว ข้าวดำ นี่มาแซ่บๆ พี่น้อง กินผู้เดียว ได้ฮ้อนเด้ อยากเปิดพัดลมแต่ย้านมันเสียงดัง จะผัวกินข้าวแล้วผัวค่ะ เจ้าแล้วเพิ่นก็ไปแล้ว มา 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 แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้ น่าเป็นซาก อยากกินซุปมะเขือ หลายมื้อแล้วบ่ได้กิน กินผู้เดียวก็แซ่บ แซ่บคือเก่า ห้องน้ำเป็นสวน ฮ้อน อ๋อ แมงวันก็หลายพี่น้อง เบิ่งดู ฮ้อนมาเนี่ย มาเด้อ มาเด้อทุกคน กินข้าว กินข้าว กินข้าวงายเนาะ สายๆ เออ เขากินข้าวสายเนาะ 10 โมง 11 โมง ฮ้อน พากันเฮ็ดกับข้าวให้เจ้านายแล้วเมื่อกี้นี้ เฮ็ดให้เพิ่นแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดให้ตัวเองกินจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เฮาน่ะมักกินแบบนี้ แบบบ้านๆ เฮา ผัดๆ ทอดๆ แล้วบ่ปานใด ขนาดบ่ได้กินผัดๆ ทอดๆ ก็ยังอ้วนเนาะ มะเขือครับ มะเขือกินกับแกงหน่อไม้เข้ากัน เข้ากัน ฮ้อน ระยองอ่ะ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่อนอื่นฮ้อนอยู่บ่ นินจาทำไร กินข้าว โบมาออกกล้องเร็ว โบมาเนี่ย เออ แบ่งกันกินเลย นินจาอย่ากัดน้องนะ น้องเขากินข้าว เออ น้องกินมะเขือบ้าง ตัดต่อ เนาะ ซื้อข้าวเหนียวมาห่อละ 5 บาท พี่น้อง หลายบ่ หลายเติบเนาะ เมื่อคืนนี่หั่น อัดการทำแกงหน่อไม้ แต่ก็บ่ได้เอาลงพี่น้อง บ่มีเวลา บ่มีเวลาอันหยังก็ตัดต่อคลิป วันนี้ถ่ายยาวเลยเด้อนี่เด้อพี่น้อง บ่ได้ตัดต่อ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ ใส่ผักชี ใส่ผักขะแยะหั้นนะ บางคนก็เอิ้นว่าผักชีไฮเนาะ บางคนก็เอิ้นว่าผักขะแยะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ อยู่นี่แหละ มันเหลือน้อยหนึ่งละ ที่เหลือกินจ้าพี่น้อง แบบเนี้ย เหลือผักขะแยะเนาะ หรือบางคนก็เอิ้นว่าผักชีไฮ แซ่บๆ พี่น้อง ฮ้อน อร่อย โบโก้ทำอะไรครับโบโก้ อันนี้ เมี่ยนมะเขือใส่ปลาแห้ง แซ่บ มะระแซ่บพี่น้องเอ้ย กรอบกรอบ บวบ มาเด้อ ทางบ้านเฮาก็ได้เด้อ ทางบ้านเฮาคือสิกินดุอยู่ดอกแกงหน่อไม้กับเมี่ยนมะเขือเนาะ <laughs> กินผู้เดียวอิ่มไวพี่น้องเอ้ย บ่มีไผแย่งตีนแย่งมือ ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าบ่ค่อยสุภาพก็ได้ เว้าตามภาษาบ้านๆ เฮาเนาะ กับเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวให้เจ้านายหั่น ผัดๆ ทอดๆ จ้ะ แต่ว่ามาเฮ็ดตัวเองหั่นบ่ นั่นน่ะ บ่บ้านเฮา บ่มักกินแบบเขา กินแล้วบ่อิ่ม สิอิ่มแล้วพี่น้อง เผ็ด เห็นบ่พี่น้อง แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังสิเว้า นอกจากคำว่าแซ่บ แซ่บดี แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยะเนาะ บ้านเฮา กินเมี่ยงสักคำสองคำเด้อพี่น้อง ข้าวอิ่มแล้ว ผักแหวนบ้านเฮานี่ ซื้อมาวานนี้ ผักขะแยง ผักชี เผ็ดจนปากเวอร์แล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง กินผักหลายๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ ผักแว่น บ้านเขาเอิ้นว่าผักแหวน แซ่บๆ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนำ ในความบ่สะดวกสบาย เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายวิดีโอแต่บ่ได้อัดลงคลิป อัดแล้วแต่ยังบ่ทันได้ลง เว้ากันไปกันมา คือว่าแหละ บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานอะไร ตื่นเช้ามากอะ แล่นพุ้นแล่นพี้ไปตลาดนำ ไปซื้อข้าวของมาเตรียมอาหาร อยู่ผู้เดียวเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ก่อนอยู่สองคนแม่บ้าน ไคแน่ นี่อยู่ผู้เดียว แล่นซ้ายแล่นขวา เสียดายขึ้นละ เนาะ คุยอันนั้นเด้ แจ่วมะเขือ มะระก็ขมคักขมหวานเด้อพี่น้อง แต่ก็แซ่บ มักกิน หมาน้อยก็อยู่เฝ้านี่แหละ ไปจูโบโก้ บ่ อ่ะน้อง น่าลองกินก่อน นี่ ให้มันเบิด เสียดายพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเมื่อสามวัน พอมันงาม ก็แช่นั่น แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือแล้วก็แช่น้ำส้ม ล้างผัก เราจะได้กินกันความปลอดภัยเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย เพราะช่วงนี้มันโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังกะพยายามให้มันฆ่าเชื้อไว้ก่อน เวลาเราจะกินผักสดๆ เราต้องแช่น้ำแบบน้ำเกลือเด้อพี่น้องเด้อ หรือไม่ก็น้ำมะนาว หรือก็น้ำส้มอะดีที่สุด แช่ไว้สัก 10 นาที หรือ 5 นาที เรายังไปกินสดได้ เพราะช่วงนี้มันโควิด ย่าน สำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่ลาน้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ทางช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องยูทูบให้แด่เด้อ ทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี